ก็ไปรับกันด้วยนะ ใครที่มี Benefit ต่อก็อาจจะได้ไม่หิวจนเกินไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ Bravo BKK แล้วก็ Grab ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนทานขนมอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณที่มาวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหล กินขนมกันยังคะ อร่อยไหม คือตั้งใจเลือกอันที่เป็นดอกทานตะวันให้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไรเหมือนกันแต่ว่า ขนมชั้นเหรอ ขออีก โอเคเลิกเรื่องเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นแค่ถ่ายรูปใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไปพักแป๊บนึงนะคะ ใครอยากนั่งแบบ ใครอยากจะนั่งดูความสวยต่อเนี่ย ก็ได้เลยว้าย โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปพักดื่มน้ำเฉยๆก่อนโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ว้ายบรรยากาศเดินกลับมาอีกครั้งนะคะ เหมือนตอนแบบจับมือเสร็จ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะกี่โมงแล้วอ่ะ
3 ทุ่ม
3 ทุ่มแล้วหิวข้าวกันนะคะ โอเคเราไปกินข้าวกันเถอะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะทั้งที่เดินทางหลายๆคนเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัดเลยวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นความสุข ของทุกคนนะคะ เหมือนที่ทุกคนก็เป็นให้แก้วเหมือนกันดีใจมากๆมากๆมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆมากๆมากๆที่ได้เจอกันวันนี้นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ได้กินของอร่อยๆแล้วก็คนที่อวยพรแก้วมาขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันเกิดปีนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ active อะไร เพราะว่าต้องมาทำงานนี้นี่แหละก็เลยมีจิตใจจดจ่อกับงานนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปพิมพ์ขอบคุณทุกคนสาธยายความดีใจที่มีต่อทุกคนทั้งในงานวันนี้ แล้วก็ทุกคนที่อวยพรกันมาด้วยนะคะ ขอให้ทุกคำอวยพรกลับคืนไปสู่ทุกคนเหมือนกันนะ มีความสุขมากๆได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้นะคะรวยๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เย้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ จ้าจ้าแม่ โอเค